สวัสดีทุกคนกันอีกเช่นเคยนะสำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่ในเกม Brawl Stars กันเหมือนเคยเช่นกัน โดยคลิปนี้ก็จะเป็นการสอนเล่นพร้อมกับเทคนิคการเล่นนิดหน่อยของไบรอนนั่นเองนะว่า ในจังหวะไหนเราควรเล่นยังไงว่าทำยังไงบ้าง โดยในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากตัวไบรอนเองนะ โดยที่ในปัจจุบันเนี่ยไบรอนนั้นเป็นตัวที่ได้รับความนิยมนิดนึง คือมันก็ ได้รับความนิยมจนกระทั่งแบรี่เข้ามานะซึ่งบอกแล้วแบรี่เข้ามาแล้วก็ไม่ค่อยเห็นคนเล่นไบรอน คือนานๆทีเล่นครั้งหนึ่งนะ ใน rank เนี่ย แต่ว่าในโหมดธรรมดานี่คือเห็นไบรอนไม่ใช่ ตัวของ แบรี่เยอะมากนะทุกคน ซึ่ง บอกเลยว่าปวดหัวกันเป็นระนาวนะ ไม่ใช่ว่าแบรี่มันอยู่ฝ่ายตรงข้ามนะ แบรี่ฝ่ายเราเองนี่แหละ เพราะแบรี่เนี่ย เจอแต่ละทีก็คือ เจอเกมดีบ้าง เจอเกมไม่ ดีบ้างนะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ดี เพราะว่าพอมีแบรี่แล้วมันไม่มีตัวยืนทุกคนเข้าใจเนาะ แต่ก่อนที่เราต้องเลือกโดยที่คลิปนี้เราก็จะมาบอกเทคนิคการเล่นอย่างที่บอกไปกับ ไอเทมอะไรล่ะ เซตก็ไม่มีเนี่ย ตัวละครชนะทางแพ้ทาง ว่าคร่าวๆมันจะแพ้แบบไหนนั่นเองนะ ซึ่งคลิปนี้ก็ขอบอกก่อนว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัว เป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าเป็นคนที่หยิบไบรอนค่อนข้างบ่อยระดับหนึ่ง ไม่ตามจริงซีซั่นที่แล้วคือแทบจะหยิบไบรอนในการไต่ rank 100%เลยนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลามากนะทุกคน เราไปดูกันเลยกว่าว่าไบรอนเนี่ย มันจะดีอย่างที่เราคิดกันหรือไม่หลังจากที่แบรี่เข้ามา สำหรับใครที่รู้ข้อมูลพื้นฐานของไบรอนแล้วก็ไม่ต้องดูส่วนนี้ก็ได้ทุกคน โด คน สำหรับไบรอนเนี่ยก็จะเป็นตัวละครสายสนับสนุนที่มีความสามารถแบบสนับสนุนจริงๆอ่ะ แต่ก็สามารถดัดแปลงไปเล่นเป็น sniper ได้ แล้วก็มีเลือดอยู่ที่ 4,800 หน่วย ซึ่งถ้าพูดตามตรงก็คือเลือดมันน้อยนั่นแหละนะ แล้วก็พลังโจมตีและ การรักษาเพื่อนร่วมทีมก็จะอยู่ที่ 760 หน่วยนั่นเอง แล้วก็ค่า status อยู่ max ตันนะทุกคน แล้วก็ความเสียหายของท่าไม้ตายอยู่ที่ 300 รวมถึงการรักษาเหมือนกันนะ ความเสียหายเนี่ยการรักษาก็นับนะทุกคน สำหรับซูเปอร์ มีข้อมูลจำเป็นอยู่ แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ก็ปานกลางนะ ถือว่าเป็นตัวละครที่ไม่ได้วิ่งเร็วเกินไป แล้วก็ไม่ได้ช้าเกินไปนั่นเองทำให้เติมเลนแบบปานกลางนะไปรับเพื่อนได้กลางๆนั่นเอง ส่วนระยะโจมตีซึ่งทุกคนไม่เคยรู้นั่นก็คือ 10 เมตร แล้วก็สลักระยะการโจมตีเนี่ย อันนี้ก็คือวัดจากในเกมนะ ไม่ได้วัดจากวิกิ อาจจะไม่ค่อยเป๊ะนั่นเอง สำหรับตัวของไบรอนเนี่ยก็จะมี status ประมาณนี้นั่นเองนะ ซึ่ง บอกตามตรงว่า status มันก็ไม่ได้ เด่นไปทางไหนเป็นพิเศษนะทุกคนเรียกว่า heal ได้ตัวบาง แล้วก็ ไม่ค่อยมีท่าอะไรเป็นพิเศษ ซึ่งถึงไปแล้ว รู้ว่าทำไมนะฮะ แต่อีกข้อมูลพื้นฐานลืมใส่อะไรบางอย่างมาแน่นอนนะฮะ ทำให้เราก็ต้องพูดไปก่อน โดยส่วนตัวแล้ว status ที่อยากให้ปรับมากที่สุดก็คือเรื่องของ ความเร็วบรรจุกระสุนซึ่งลืมใส่มาในอันนี้นะ ซึ่งความเร็วบรรจุกระสุนของไบรอนเนี่ยก็คือ อยู่ที่ประมาณ 1 วิกับอีก 1.4 วิหรือเปล่า น่าจะประมาณ 1 วินะทุกคน 1 วิกว่าๆต่อ 1 นัด ซึ่งอยากให้ปรับลดลงมาอีกนิดนึง อาจจะปรับเหลือประมาณ 1.1.3 หรือ 1.2 ก็ได้ เพราะมัน reload นานเกินไป มันไม่ได้ reload นานแล้วทุกคน แต่ว่า damage มันรีช้าเฉย แล้วก็อยากให้ปรับตอน นิดนึงก็คือตอนตีตอนแรกเฉยๆนะทุกคน แล้วก็สำหรับใครที่รู้ส่วนของ Star Power แล้วก็ Gadget ของตัวละครนี้แล้วก็ไม่ต้องดูก็ได้นะคนส่วนนี้ อันนี้ทำเผื่อคนที่ไม่เคยเล่นไบรอนนั่นเองนะ แต่ทุกคนคงมีตัวละครไบรอนแล้วนั่นเอง โดยเราขอมาเริ่มจากตัวของ อุปกรณ์เสริมกันก่อนหรือว่า gadget ที่ชอบเรียกกันแหละ หรือว่าช่องเราเรียกคนเดียวนะ โดยอันแรกก็จะเป็นเข็มฉีดยา เข็มฉีดยาเนี่ยไบรอนจะเสีย จะหลังจากกดใช้เนี่ยไบรอนจะฟื้นฟูเลือด 1,200 หน่วย ตลอดเวลา 3 วินาที โดยจะฟื้นฟูต่อวินาทีเนี่ย 3 เอ้ยไม่ใช่ ต่อวินาทีเนี่ย 1,200 หน่วย ซึ่งสามารถฮิวสูงสุดได้ถึง 3,600 หน่วยนะทุกคน แต่สำหรับ gadget นี้จะมีเงื่อนไขตรงที่ว่าไบรอนจะต้องมีกระสุนอย่างน้อย 1 นัดอยู่ นั่นเอง ถึงจะสามารถกดใช้งานได้นะสำหรับ gadget ตัวนี้ ซึ่งบอกแล้วมีประโยชน์ในสถานการณ์ฉุกเฉิน เช่นเลือดเราหมดแล้วกำลังหนีอยู่เนี่ยสามารถกด gadget เพื่อถ่วงเวลาหรือว่าเผื่อกัน burst ได้ไงซึ่งปัจจุบันก็ไม่ได้ค่อยใช้หรอก ส่วนอันที่2เนี่ยก็จะเป็น ลูก อะไรลูกดอกซูเปอร์ ลูกดอกซูเปอร์เนี่ยความสามารถมันง่ายๆก็คือจะทำให้การโจมตีเนี่ยกลายเป็น3แฉกแทนนั่นเอง หรือออกมา3ดอก โดยแต่ละลูกเนี่ยจะสร้างความแต่ละนัดเนี่ยจะสร้างความเสียหายลดลง 20% แล้วก็จะฟื้นฟูเพื่อนร่วมทีมน้อยลงถึง 40% ซึ่งคำแนะนำสำหรับการใช้ gadget นี้นั่นก็คือ ใช้ในการโจมตีเป็นหลัก ไม่ควรใช้ในการฟื้นฟูเพื่อนนะ เพราะว่า ฟื้นฟูไม่คุ้มทุกคน เอาไปสู้ตีคนอื่นน่าจะง่ายกว่า แล้วก็เก็บซูเปอร์มา heal เพื่อน เอาอันนี้จะคุ้มกว่านะ ส่วนพลังดวงดาวหรือ Star Power เนี่ย อันแรกก็จะเป็นตัวของป่วยอ่อนแอ โดยป่วยอ่อนแอเนี่ยจะทำให้เมื่อเรากดใช้ ซูเปอร์ใส่ฝ่ายตรงข้ามหรือทำให้ตายแหละ ทำให้ตัวของฝ่ายตรงข้ามฟื้นฟู <laughs> น้อยลงถึง 75% เป็นเวลา 9 วิ ถามว่ามันเยอะไหม มันเยอะมากแล้วก็นานมากด้วย มันจะเหมาะมากๆตอนที่เราเจอตัวฟื้นฟูหนักๆพวก ตัว sup นั่นเองนะ ทำให้เป็นหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างจะแก้ตัว sup ได้ดีเป็นระดับหนึ่งเลย ส่วนอันต่อมาคือฉีดทะลุ โดยฉีดทะลุเนี่ยทุกๆ 3 วินาทีการโจมตีพื้นฐานของไบรอนจะทะลุเป้าหมายนั่นเอง ถามว่าทะลุผ่านเป้าหมายเนี่ยมันทะลุแค่เป้าหมายนะคน คือไม่สามารถทะลุกำแพงได้ แต่ทะลุได้แค่ศัตรูนั่นเอง เพราะไบรอนจะตีได้แค่คนเดียวแบบปกติเนาะ มันจะไม่ทะลุนะ ใช้ได้หลายสถานการณ์นะ เรียกว่า ผู้เล่นมือใหม่ที่อยากจะฝึกเล่นตัวนี้แล้วอยากหา Star Power ใช้ก็ขอแนะนำอันนี้จะมีประโยชน์มากๆนะ โดยตัวของ Star Power Gadget เนี่ยก็จะมี combo อยู่ไม่กี่ combo นะ combo แรกก็จะเป็นตัวของ Crossbow Master ไม่ อัน gadget อันที่2คู่กับ gadget อันแรก เดี๋ยว gadget มันคู่กับ gadget ไม่ได้ มันต้องเป็น Star Power อันที่1คู่กับ gadget อันที่1มันก็จะมีข้อดีก็คือมันจะทำให้เรายืนได้แล้วก็มีตัดเลือดในตัวเนาะ ซึ่งเอาจริงๆถ้าแบบเซตตายตัวเลยนะ ก็จะเอาเป็น super Crossbow มากกว่านะ เพราะว่า super Crossbow super ตอนนี้สลับจำชื่อ gadget ไม่ได้ทุกคน แต่ก็น่าจะต้อง ฝืนมาก่อน โดยเจ้าตัวของ gadget Crossbow จะค่อนข้างยืดหยุ่นกว่า แนะนำให้ใช้อันนั้นนะสำหรับ gadget Star Power Freestyle ทุกคน โดยที่ข้อดีและข้อ จำกัดของไบรอนนี่คือข้อดีของไบรอนก่อนนะ คือมันมีความสามารถในการฮิวได้ตั้งแต่ต้นเกมนะ คือเรียกว่าเรียกฮิวให้เพื่อนแบบยืนค้ำไฟได้นี่ ข้อดีมันก็จะประมาณนี้นะ ซึ่งภาพที่มาประกอบดูไม่เกี่ยวข้องเลย แต่ก็ ขอนำเหนอว่าตัวมันสามารถยื้อชีวิตเพื่อนได้ค่อนข้างดีนั่นเอง save เพื่อนได้ แล้วก็มี skill heal ที่ดีนะ ก็เป็นปกตินั่นเองนะ ส่วนข้อจำกัดเดียวของไบรอนนะตอนนี้ก็คือเป็นตัวละครที่พึ่งเพื่อนนั่นเองนะ ถึงว่าถ้าไม่มีเพื่อนค้ำให้ก็จะเล่นลำบากนิดนึงก็คือ ตัวละครที่พึ่งเพื่อนสูงนั่นเอง แถมยังเน้นเป็น combo อีกเพราะเป็นตัว support ก็เลยไม่แนะนำสำหรับมือใหม่ โดยเทคนิคการเล่นของไบรอนเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ง่ายๆคือ ในกรณีที่ต้นเกมเนี่ยแนะนำให้เก็บซุปเปอร์ให้ได้นะทุกคน ส่วนถ้าเพื่อน low เนี่ยแล้วจะจ่ายซูเปอร์หรือจ่ายไอ้นี่ดีในกรณีที่เรามีซูเปอร์ในมือเนี่ยถ้าไม่วิกฤตมากหรือว่าไม่ได้เจอตัว burst เนี่ยแนะนำให้ติด ให้ heal ด้วยการโจมตีปกติจะดีกว่านะเพราะว่าโจมตี ปกติเนี่ยมันก็ฮิวทำให้รอดจากการนี้ได้อยู่แล้วถ้าเพื่อนมีฝีมือนะ แต่ถ้าเป็นตัว burst แบบ burst เร็วๆเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้ซูเปอร์นะในกรณีที่ไม่มีเนี่ย แนะนำว่าให้ใช้ E Crossbow นี่แหละ heal ไปเลยเพราะว่า Crossbow มันจะ heal ได้พันกว่าๆนะคน แล้วก็มากับหน้าที่ทุกคนน่าจะสงสัยมากว่าตัวไอรอนชนะตัวอะไร โดยตัวแรกที่ไบรอนชนะคือตัวพวกเด้งเลือดก็เช่นด็อก ด็อกก็เด้งเลือดได้ ตัวของใครวะโอโคก็เด้งเลือดได้ แล้วก็มาอีกตัวหนึ่งก็คือแพมนั่นเองที่เด้งเลือดได้ พวกนี้ก็จะถูกไบรอนตัดเลือดได้จาก Star Power ที่1นั่นเอง ในกรณีที่ไบรอน Star Power ถึงมา และอีกอันหนึ่งก็คือโจมตีเบาเบาหรือว่าโจมตีได้ไม่แรงมาก เช่นตัวของ แจเน็ตแม็กแล้วก็ ตัวของเม็กนั่นเอง ไอเม็กนี่อาจจะใช้ไม่ได้จริงนะ เพราะว่าเม็กมันมี skill burst ก็ระวังเรื่องระยะของเม็กไว้ดีแล้วกันทุกคน โดยที่ตัวละครเหล่านี้ก็ง่ายๆ คือพวกตัวตัดเลือดก็แพ้ Star Power อันที่1เนาะ เพราะว่าตัดเลือดสูงสุดถึง 75% เลย ส่วนแน่นอนว่าไบรอนมันชนะตัวตีเบาแล้วเพราะว่า ตัวตีเบาหรือตัวที่ตีไม่หนักมากเนี่ยก็จะ ทำให้ไบรอนมันฮิวได้ค่อนข้างง่ายนั่นเอง แล้วก็จะมีเสียงแทรกก็ขออภัยด้วยนะตอนนี้เพราะอัดไม่ดีเลย แล้วก็สำหรับตัวแพ้ทางหรือตัวง่ายคือตัวตัดเลือดเพราะไบรอนฟื้นฟูเลือดก็จะแพ้โคล แล้วก็แองเจโลเองสำหรับใครที่ไม่รู้แองเจโลตอนอยู่บนบอร์ดซูเปอร์มันฮิวได้นะคน แล้วก็โจมตีแรงก็จะมีตัวของ แฟง แฟงมี skill burst นั่นเองนะ ลิลลี่ burst เหมือนกัน แล้วก็ เมโลดี้พุ่งเข้ามาตีไม่กี่ทีก็ตายได้เพราะว่ามันนี่เนาะ แล้วก็ ลิงวัดหนัง หรือว่ามิโก้เองก็สามารถโดดเข้ามากระซวกได้เหมือนกัน แล้วก็ลีออน burst combo ระยะประชิดนั่นเองนะ โดยเท่าที่พูดมานี่คือตัวมันเป็นนักฆ่าหมดเลย ตามจริงมันต้องเปลี่ยนเป็นหัวข้อ ตัวล้วงมากกว่านะ เพราะว่า เท่าที่เป็นยกตัวอย่างตัวแพ้ทางข้างล่างเนี่ยมันเป็นตัวล้วงหมดเลย แต่ข้างบนเนี่ยมันก็มีโคลเนาะ ก็งงเหมือนกัน แต่โคลมันไม่ได้ตีแรงก็เลยไม่น่าจะอยู่ใน choice นะ โดยรวมไบรอนเนี่ยเป็นตัวละครที่อย่าละเล่นนะตอนนี้ ว่าแบรี่ดีกว่าไบรอนอย่างแน่นอน เมนไบรอนกลับมาแล้ว โดยที่คลิปนี้ก็จะมีความ ไม่สมประกอบอยู่ข้อนึงก็คือการจัดเรียงองค์ประกอบที่แปลกๆแล้วก็ขาดบางอย่างไหมเนี่ยแล้วก็นี่เป็นคลิปที่ลองทำแบบนี้ครั้งแรกก็เลยอาจจะมีข้อผิดพลาดนิดหน่อย ไม่นิดอะมันเยอะทุกจุดเลย แต่ก็ เพื่อความไม่ smooth ของคลิปก็จะอัดต่อไปก่อนแล้วกันนะ โดยที่คลิปนี้ก็ใช้เวลาอัดนานมาก แล้วก็ตัดนานมากเช่นกัน ถ้าใครอยาก จะ สนับสนุนก็สามารถช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้นะ ซึ่งจะเป็นสิ่งที่ดีมากถ้าเราช่วยกัน กดนั่นเองนะ โดยที่คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เอง ซึ่งถ้ามันมีข้อมูลส่วนไหนบกพร่องเหรอหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ได้เล่นไบรอนบ่อยขนาดนั้น แล้วก็รวม ถึงช่วงนี้ก็ไม่ค่อยแตะไบรอนด้วยเพราะว่า เจอ meta sniper ตัวอื่นเข้าไปก็ไม่ไหวเหมือนกัน โดยคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะ รู้สึกพูดประมาณนี้บ่อยมาก แต่ไม่เป็นไร สำหรับคลิปก็ bye เจอกันใหม่คลิปหน้า เย่